แฟนคลับแห่แซวลำไยยังจำเป็นอยู่ไหม ถามหาวาร์ปกันเพียบ เมื่อสี่หนุ่มหล่อแดนเซอร์จากวงลำไยซีนเด่นไม่แพ้นักร้องนำจนแฟนๆอดแซวไม่ได้ว่าลำไยยังจำเป็นอยู่หรือเปล่าเรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสใน TikTok เลยก็ว่าได้สำหรับหนุ่มแดนเซอร์ชายแท้ของลำไยไหทองคำ
ไปไงวะ
ที่ตอนนี้เรียกได้ว่านอกจากนักร้องอย่างสาวมากความสามารถอย่างลำไยที่คนให้ความสนใจและตามจองตัวกันเพียบ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสีสันของงานก็คงจะหนีไม่พ้นกับสีสันของหนุ่มๆสมาชิกไหทองคำที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กับนักร้องสาว เมื่องานล่าสุดลำไยได้พาแก๊งหนุ่มๆ4 คนคืนความสุขให้กับเหล่าแม่ๆ แถมยังมีการอวดความหล่อลงบนโซเชียลของเธอทำให้แฟนคลับทั้งไทยและต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่างานดีกันทุกคน หลังจากที่ลำไยประกาศตามหาแดนเซอร์ชายแท้ของลำไยไหทองคำที่ไม่ได้มีดีแค่สวัสดิการอย่างเดียวเท่านั้น แต่เงินเดือนค่าตอบแทนก็สูงไม่แพ้กันเรียกได้ว่ากลายเป็นที่จับตามองและความสนใจของชาวเน็ตกันอย่างมากว่าใครจะผ่านออดิชั่น หน้าที่นี้หลายคนก็อยากจะทำความรู้จักทั้ง4แดนเซอร์หนุ่มที่ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นเอวหวานมาก กับท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์จนหลายคนแซวว่าทุกวันนี้ไปดูลำไยหรือจะไปดูแดนเซอร์กันแน่ ไม่ว่าจะเป็น JR น้องบอส PP หรือน้องเนตรมาเริ่มกันที่คนแรกที่หลายคนอยากจะรู้จักและถามหาวาร์ปกันเพียบอย่าง JR นนทพัฒน์ดีกรีหนุ่มหล่อจากรั้วราชภัฏจันทร์เกษมที่เพิ่งจะออกงานกับลำไยได้ไม่ถึงเดือน แต่ก็มีแฟนคลับตามกรี๊ดเกือบทุกงาน มีความสามารถทางการเต้นเบรกแดนซ์มีทักษะการเต้นที่ครบเครื่องแข็งแรง การันตีด้วยรางวัลการประกวดเต้นมาแล้ว และที่สำคัญเวลาที่เขาเต้นนั้นก็ดูมีเสน่ห์ทำให้ละสายตาไม่ได้เลยจริงๆรวมไปถึงยังมีผลงานการถ่ายมิวสิกวิดีโอกับศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยจนมีแฟนคลับเป็นของตัวเองพร้อมทั้งบอกได้ว่าลำไยตาถึงมากจ้างมาคุ้มตัวกันแบบสุดๆ และอีกหนึ่งคนที่หลายคนก็อยากจะรู้จักนั่นก็คือเนตรหรือเนตรชาววัดที่หลายคนอยากจะรู้จักแปลว่าจะเห็นออกงานตามปะปายแถมการมาของเขาก็ถือได้ว่าได้รับคำเสียงชื่นชมจากแฟนๆได้อย่างมากมาย โดยจะเห็นได้ว่าหนุ่มเนตรนั้นมีลายการเต้นที่พริ้วมากๆและการได้ขึ้นเวทีกับลำไยก็เรียกได้ว่าสร้างภาพจำและอยากจะตามหาวับกับหนุ่มคนนี้กันเพียบ ซึ่งหนุ่มเนตรนั้นยังเป็นครูสอนเต้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเต้นได้พริ้วขนาดนี้แถมยังเคยมีผลงานการแคสติ้งถ่ายโฆษณามาบ้างแล้ว ถัดมาที่หนุ่มบอสจนหลายคนแซวว่าเอวคือที่สุดบอสเอล 5G ไม่อ่อนโยนเลยสำหรับน้องบอสก็เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจชาวโซเชียล TikTok เลยก็ว่าได้ที่มีผู้ติดตามในโซเชียลถึง 50,000 คนกันเลยทีเดียวแถมหลายคนก็มีการมาอัดคลิปของน้องลงโซเชียลกันเพียบ ปิดท้ายกันที่พีพีรชา แดนเซอร์ลำไยไหทองคำ หล่องานดี เสน่ห์แรงเกินต้าน กร้าวใจขั้นสุด skill เอวหวานเวอร์ กับหนุ่มหล่อกล้ามแน่นคนนี้เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี ด้วยความหล่อที่มีเสน่ห์กับส่วนสูงถึง 180 เซนติเมตร นอกจากนี้เขาก็ยังมีความสามารถทางด้านการเต้น B-boy และเป็นดีเจรวมถึงยังเป็นครูสอนเต้นอีกด้วย ที่ไม่ว่าจะเป็นการประกวดหนุ่มหล่ออย่าง Mr. Landscape International Thailand Mr. Night Diamond และเขาก็ยังเคยเข้าประกวดการเต้นและก็คว้ารางวัลมาแล้วหลากหลายรายการ เรียกได้ว่าตอนนี้แดนเซอร์ของลำไยก็เป็นกระแสที่หลายคนนั้นจับตามองในโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้ ที่ไม่ได้มีดีกรีแค่ท่าเต้นเท่านั้น แถมความหล่อออร่ากระจายก็เลยแซวว่าเป็นบาร์โฮสได้เลย
ไทยอาศัยเมื่อผู้เศร้าเฮาสิเขาเรือนหอ